สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ 40 กว่าแล้วสมาชิก วันนี้มาดูพิซซ่าครับ ซ่า เฉาก๊วยนมสด น้ำผึ้ง เพิ่งตั้งร้านครับ ยังไม่เสร็จเลย
ตั้งร้านยังไม่เสร็จต้องค่อยมาถ่ายใหม่ลูกพี่
อันนี้ปลานิลครับ นู่นดูพ่อค้า
เงินค่ะเงินค่ะรวยค่ะรวย
ครับ รวยรวยรวยขายแป๊บเดียวเห็นเงินเลยล่ะปลานิล ดูแม่ค้า
นี่ค่ะจกตักมาทอนกันเด้อ
ยิ้มเด้งไปเลย ปลานิลครับสดๆเลยครับจากดอนเป้า จับมาเองครับนี่หวานมาเอง
ขายเขาบอกว่าขายเอาเลย เขาโฆษณาอยู่
หรือว่าจะเป็นด้านลูกชิ้น3 แพ็ค 100ชิ้นหมูชิ้นไก่ชิ้นปลา ครับนี่ ดูไม่ค่าครับ มาไก่แท้แต่พี่ไม้นั่นน่ะแล้ว ก็
ไก่ขัก
ฮอทดอก ไส้กรอกครับ3 แพ็ค 100นะครับ ด้านไก่จ้อ นี่ครับน่ากินมากเลยครับ ครับมีโอกาสก็แวะมานะครับตลาดนัดโนนเต็งทุกวันพุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ผักสดๆมาอีกแล้ว ฮัลโหล รวยไหมครับเจ้
รวยรวย
เนี่ยได้ไหมงวดนี้
ได้ครึ่งนึง
โอ้ดีดี ครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วครับ จะเป็นด้านปลาส้ม
ปลาส้มกับไก่สดจ้า
ครับอันนี้ใช้คนละครึ่งได้นะครับปลาส้มไก่สด
ปลาส้มปลาบึงร่วมจ้า
นู่นนะ ปลาส้มไร้ก้างครับน่ากินมาก กำลังลงครับ ผมก็รีบมาถ่ายก่อนเดี๋ยวลูกค้าซื้อของก็จะลง ไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ด้านไก่ครับ ไก่ทอด มีเนื้อสดครับเพิ่งมาถึง มาจะนอนจับมือกันอยู่ครับ เพิ่งมา ซื้อเนื้อดาเดอร์วันนี้ ครับฝั่งนี้เป็นลาบเป็ดนะครับ นี่ครับ ร้อนๆเลยน่ากิน อันนี้จะเป็นขนม ควร
นมข้นควัน
ขนมข้นควร
ข้นควันนมควันทะลัก
ครับ ครับเข้าไปดูเด้อ เข้าไปใน YouTube ครับกดไปตาอี๊ดพาเที่ยว
เดี๋ยวจะอดดูเดี๋ยวจะแชร์ให้
กดติดตามให้ด้วย ฮัลโหล ครับ สุโกบุโซ โอ้ญี่ปุ่นเนาะต้องพูดงี้เด้
เพชรอะไร
เพชรอะไร
ไม่ใช่เฟซครับ YouTube เลย ครับอันนี้แกงถุงครับทำเสร็จแล้วอร่อยมาก จะเป็นไข่ไก่สดๆครับอันนี้ไข่ไก่เลี้ยงเอง ฝั่งนี้จะเป็นด้านขนมจีนไส้กรอก นี่จะเป็นด้านปลาหมึกครับ ยังไม่ทันได้เรียงเลยครับ ลูกค้ามาซื้อละ ของยังเรียงไม่แล้วเลย ลูกค้าซื้อละ โอ้ ขายดีจริงๆ
เติมเงินยังไง
ฮะ ไม่ได้ ลมหนาวพัดทิวไพร ครับ อย่าลืมนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ตลาดนัดโนนเต็ง ตอนนี้แม่ค้ายังไม่ทันเข้ามา ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ